มื้อนี้แดดร่มลมตกอากาศบ่ร้อนปานใด ได้คุณโจมาช่วยตัดต้นไม้ ต้นไม้ต้นนี้มันยืนต้นตายมาโดนแล้ว รวมถึงต้นอื่นอื่นที่อยู่บริเวณรอบรอบ เราต้องทำการตัดออกเพื่อบ่ให้มันล้มลงมาให้เกิดความเสียหาย หรือว่าเกิดอุบัติเหตุเนาะค่ะ หลังจากตัดต้นไม้แล้ว ลุงแดงสิทำการลากต้นไม้เนาะค่ะ ใช้ลวดสลิงกับรถคันนี้เนาะค่ะ แล้วก็เอาโซ่พันไว้กับต้นไม้ ลากต้นไม้มาเลือกขนาดที่ต้องการ มาเบิ่งการทำงานของลุงแดงพี่น้อง ลุงแดงก็สิใช้อุปกรณ์ชนิดนี้เนาะค่ะ กับรถคู่หูของเพิ่น ในการที่สิลากต้นไม้ต้นนี้เนาะค่ะ หรือว่าต้นอื่นอื่นนำ ทำการปรับระยะนั่นนู่นนี่กันอยู่โดนพอสมควรเนาะค่ะ ก่อนที่สิลากเพื่อให้มั่นใจว่า เออ ระยะที่มันสิลากได้สะดวกเนาะค่ะ อ้าว ใกล้สิได้ระยะแล้วพี่น้อง ลากมาเก็บไว้ ลุงแดงสิเก็บสะสมต้นไม้หมู่นี้ไปเฮ็ดหยัง เราสิพาไปเบิ่งในคลิปหน้า